ทิ้งใครเฝ้าอาวรณ์ ส่งเสียงเรียกร้องผู้นอน ร้องเสียจนใจอ่อน เขาคงไม่ย้อน คืนมา
ปรบมือดังๆให้กับพี่ใหญ่วาเลนไทน์ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านที่มอบเงินรางวัลน้ำใจให้ นะฮะ
แม่ ปรบมือกันขนาดนี้บางทีทำให้ผมนึกว่าผมอาจจะเป็นไลอ้อนสองก็ได้นะครับเนี่ย
อันนี้ ไลอันเหรอ
อุ้ย
อ่ะผมว่าไม่ใช่ไลอันนะฮะ
แล้วเป็นอะไรดีฮะ
น่าจะเป็นไรฝุ่นกับไรแป้งมากกว่านะครับแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณมากนะแม่นะ
ขอบคุณนะฮะ
สวัสดีครับพี่ชายครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอ่ะอีกสักหนึ่งงานเพลง
ครับผม เดี๋ยว แม่วีนาบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะเต้น ให้เต้นข้างๆได้เต็มที่เลย
อ่ะฮะ
เต้นไปยันขอบแม่น้ำยังได้เลย เดี๋ยวเปิดประตูให้
เดี๋ยวเปิดประตูแล้วให้ออกไปเต้นด้วย
จ้า
นะฮะต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยแล้วกันนะครับต้อนรับแม่ๆทุกท่านที่ทยอยเดินทางกันมาให้แรงใจด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
อ่ะอีกสักหนึ่งงานเพลงกับพี่ใหญ่
ได้ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจัดงานเพลงนี้ให้ก่อนกันแล้วกันครับอย่าลืมตัว
ลงมือตามจังหวะได้นะครับผม เจ้าลืมบ้านนา
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งค่รับแม่
แม ชบากลางไกล ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหน บางกอกหรือลืมวัวควายเคยไถนาบ้านนอกไอ้ถุยนั้นไม่เคยตอบ ไม่ลืมจอบลืมแล จากดินเป็นดาว สกาวไปอยู่บนฟ้า ได้นุ่งผ้าห่มแพร เจ้าลืมหรือไรสมัยเธออยู่ใกล้แม่ ตักเตือนเจ้าแท้ อย่าไปหลงแอเมืองกรุง เอาฝั่งนี้ปรบมือตามจังหวะแล้ว ขอบคุณมาก ทางนี้อย่ายอมแพ้ปรบมือด้วย ที่ยังบูชา บ้านป่าเสมอ ใจนั้นยังรักเธอผู้ท้องนาป่าทุ่ง คืนจันทร์วันเพ็ญและเห็นเดือนดาวรุ่ง ยังชวนแม่ผักบุ้ง นั่ง ท้องทุ่งชมจันทร์ ที่ครวญคะนึงคิดถึงเจ้าอยู่ทุกวันจากจันทร์จวบอาทิตย์ ไม่เคยล้างเลือนเดือนทั้งเดือนยังเฝ้าคิด เฝ้าคอยเพ่งพิษ ทั้งปีก็ไม่มา ชูมือสูงๆบอกมือกันครับเฮ้ยเอ้าเฮ้ยขอบคุณมากนะแม่นะ อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ที่จะไม่ขัดศรัทธา การดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อนหลอกเพื่อนหลอน สุขซ่อนให้เป็นสอง กลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีทองพี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี ขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ อย่ามัวงมงายเจ้าจงแน่นายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทองเดี๋ยวจะน้ำตานองหน้า หากเขารักจริง การดาพี่อวยพร หากรักไม่จริง รักหญิงเพื่อนหลอกเพื่อนหลอน สุขซ่อนให้เป็นสองกลับคืนบ้านนาแม้ว่าจะมีทองพี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี
ปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับเป็นกำลังแรงใจ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านกันด้วย
ชื่นใจเหลือเกิน
อ่าฮะ
ถึงแม้ว่าชาตินี้ใหญ่วาเลนไทน์คนนี้จะไม่มีโอกาสดังเท่ากับน้องไรอัน
อ่าฮะ
แต่ได้มาเจอแม่ๆตรงนี้แล้วบอกตรงว่าผม ดีใจ
อ๋อแหมพูดอย่างกับเป้า
ขอบคุณ สำหรับความอบอุ่นทุกครั้งที่เราได้เจอกัน
ครับ
ขอบคุณที่ไว้วางใจพวกเราทีมงานศรสุพรรณโชว์
นี่
มาร่วมให้สีสันกับคอนเสิร์ตของน้องไรอันในทุกๆครั้ง
ครับ
เท่าที่เราจะทำได้แล้วก็
อ่าฮะ
ที่เราจะเจอกัน
นะ
ทุกครั้งพวกเราทีมงานศรสุพรรณเราทำกันเต็มที่เพื่อน้องครับแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้กันแล้วกันนะครับ
เราตั้งใจจริงๆนะครับที่อยากจะ
ครับ
นำเสนอนะครับในบรรยากาศของงานเพลงลูกทุ่งแบบแท้ๆ
ครับ
นะครับให้กับแม่ๆได้รับฟังกันนะครับ
ผมส่วนตัวและผมชื่นชอบน้องไรอันเป็นพิเศษ
อ่าฮะ
เด็กคนนี้เหมือนกับ เขาเอาเสียงมาจากสวรรค์หรือไงผมไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันเขากระซิบยังไงเขาเพราะทุกอย่าง
แล้วเขาฟังเนี่ยเขาร้องแบบสบายๆเขา
สบายสบาย จะร้องเพลงอะไรก็ได้
เจอนักร้องอย่างผมเข้าไปบางทีร้องเพลงนี้หลายๆท่านไปบอกลูกหลานเลยนะครับ
อ่ะฮะ
การเป็นนักร้องไม่สบายอย่างที่คิด
ทำไมอ่ะ
โอ้โหเจ้าลืมบ้าน
ไม่ทำไมพี่ใหญ่ต้องไปพูดอย่างนั้น
แต่มาเจอน้องไรอันร้องเฉยๆเจ้าลืมบ้านนา
เออจริงใช่ใช่
แม่ชบากลางพระ
แล้วเขาไปได้เรื่อยๆของเขา
ผมบอกเลยตรงนี้แม่จ๋า
ทำไม
ผมอิจฉาเขา
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดคืออิจฉาน้องไรอันเหรอ เอ้าไปไหนแล้วใหญ่
ไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอเดี๋ยวช่วงนี้ครับเข้าสู่บรรยากาศของความสนุกสนานครับกันต่อเนื่องกันแล้วกันกับพวกเราศรสุพรรณโชว์ในช่วงแรกๆนะครับอ่ะแม่จ๋าลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะจ๊ะอ้าวพร้อมแล้วไป เข้าไม่ถูกเลยเจอแดนเซอร์
สุริยาเล่นลอยเย็นต้องคลอยลอยลาพนาโอ้ยหกนกกาต่างก็บินละพลาสู่รัง มองดูสัตว์กุณีที่คู่จุจีและช่างสุขใจจัง รักเรามันจางเหลือแต่ความหวังและความจริงไม่มี
แม่จ๋าลุกขึ้นมาเต้นกันได้นะจ๊ะสนุกร่วมกันจ้า
โอ้หนอดวงชะตาวาสนาเราไม่ถึงเธอรักได้เพียงความเกิดเพียงละเมอและขาดคนปลานีรักก็อย่างจริงใจเขากลับมาใส่และเจ็บในฤดี กลับปลีกหลีกหนีเกิดมาชาตินี้ไร้คนเห็นใจ ชูมือชูมือขึ้นมา ลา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  ลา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  อ้าวอยู่นี่ ตกใจ สุริยาละไกลไม่เหมือนคนใจและจากไปไม่คืนรักได้เพียงแต่เวินได้แต่กลับเลินและสะอื้นสวงใน รักกลายเป็นอดีตมันดังดนตรีเป็นแผลหัวใจ รักแล้วมันไกลไม่มีรักใหม่และหัวใจพี่ตรง โอ้หนอดวงชะตาวาสนาเราไม่ถึงเธอรักได้เพียงความเก้อเพียงละเมอและขาดคนปลา นี้รักก็อย่างจริงใจก็กลับตกใจและเจ็บในฤดี กลับปลิงนิ่งนี้กันมาจากนี้ไรคนเห็นใจ
ลาลาลา
ทางนี้ทางนี้ว่าไง
ลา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 
ขอถ่ายรูปอะไรอัน
ถ่ายรูป
สุริยาละไกลไปเหมือนคนใจและจากไปไม่คืนรักได้เพียงแต่ฝืนแต่กลับกลืนและสะอื้นสวงในรักกลายเป็นอดีตมันดังดังกลีนและเป็นแผลหัวใจ รักแล้วมาไกลไม่มีรักใหม่กับหัวใจพี่ตรง
เดี๋ยวช่วงนี้จัดลำวงให้กันแล้วกับแม่ๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แม่ไม่คิดจะลำวงเหรอ
ลำสักนิดหนึ่งก็ได้ แม่ครัวคนงามนี้เย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ บอกกินไหม ไปกินด้วย แกงมะละกอพี่กินละสักถ้วยได้กินละข้าวสวยน้องสักจานคงดี
น่าจะหิวข้าว
แม่ครัวสาวจ้าอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ไกลกันมองเห็นแล้วทุกวันทุกวี ในครัวอนงนั้นมันตรงบ้านพี่แอบมองคนดีตั้งกับปีแล้วนะ มือน้อยน้องก็รอยกระเด็นนะ มือซ้ายหยิบส่งมาไม่คว้าวางแต่ในดงปราณเป็นลำแม่บ้านหนึ่งนางตาไม่แจ้งจากปากไม่เดินไปทางไร มัน แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ จะกินกับใคร มีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกงนวลขนมร้อนมันคงเข้ากันได้กินรวมกันพี่คงนอนปัน ถึงแก่
อยากได้ยินเสียงแม่ๆทุกคนครับแม่จ๋าขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โหชื่นใจ
สุดยอด ท่อนแรกให้พี่ใหญ่ก่อน
แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไร
จ๋าจ้า
บอกหน่อยได้ไหมพี่นี้จะไปกินด้วย แกงมะละกอขอพี่กินสักถ้วย ได้กินข้าวสวยน้องสักจานคงดี
แม่ครัวสาวจานอย่าหาว่าพี่เสกสรร บ้านอยู่ไกลกันมองเห็นและทุกวันทุกวี ในครัวอนงนั้นมันตรงบ้านพี่ แอบมองคนดีตั้งเกือบปีแล้วนะ
มือน้อยน้องกระรอยกระเริม มือซ้ายหยิบส่งมามือขวา วางหากได้น้องคลานเป็นแม่บ้านหนึ่งนางขวาไม่แจ้งจางปางไปเตือนไปทางไร มัน
แม่ครัวคนดีเย็นนี้น้องแกงอะไรจ๊ะ
เฮ้ย
จะกินกับใคร มีไหมแล้วเพื่อนที่นั่น แกนวลอนงร้อนมันคงเขาพันได้กินรวมกันพี่คงนอนฝันถึงแก
ไม่ต้องเต้น
โอ้โหตรงนู้นตั้งวงใหญ่เลย
นู่น
เอาไว้
นางรำสวยๆทั้งนั้นเลยตรงนู้น
แสดงว่างานเพลงไอ้หนุ่มกลองเชียร์ เฮ้ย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 
เอาว่ะ
ไอ้หนุ่มกลองเชียร์ลูกเมียแล้วก็ยังไม่
ย้ายย้ายแล้วย้าย
ย้ายวงย้ายวง
มีแฟนสักทีชาตินี้แล้วคงมีไม่ได้
ย้ายวงแล้ว เฮ้ย
ของสาวรำวงชมยงน้องทั้งถูกใจ
ย้ายไปนู่นหมดเลย
แต่น้องมีแฟนใหม่มาคล้องมาลัยทุกที ไอ้หนุ่มรำวงก็มารักสาวนางรำ กองเชียร์จะทำยังไงกันแน่
เออ
รำชิดติดกันเราก็พลันจิตใจไม่ดีไม่น้องนางแฟนพี่จูจีกับหนุ่มคู่รำ
เอารำเข้าไปเอารำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจหลงรักนางรำ
ไอ้หนุ่มซื้อบัตรเมา คงเอาน้องควงประจำรำกันตั้งแต่หัวค่ำจนซอกยามลงเงยมา แม่ตากลมหน้าชมแล้วไม่พร้อมผูกโบ
เฮ้ยเฮ้ย
ประโยคย้ายสายโชว์โอ้โหเช็คว่า
โอ้โหแม่
เห็นน้องรำวงเอวองแกว่งไกวไปมา
โค้งด้วยโค้งด้วย โค้งซะด้วย
แจ่มช้อยเลยนะ ควันใต้หนุ่มกลองเชียร์
ทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาลุกขึ้นมาเต้นสักนิดนึง
โอ้เขาคงเต้นกันมานานแล้วล่ะคู่นี้ เอาวงนู้นนะขอมือบวยนะครับ
เอาชูมือสูงสูง เอารำเข้าไปเอารำเข้าไป กองเชียร์กำลังเสียใจ ทนอยู่ไม่ไหวหัวใจหลงรักนางรำ
ไอ้หนุ่มซื้อบัตรเมา คงเอาน้องควงประจำ
จ้ะ
รำกันตั้งแต่หัวค่ำจนสองยามลงเลยมา แม่ตากลมหน้าชมแล้วไม่พร้อมผู้โบ
เฮ้ยเฮ้ย
ประโยคย้ายสายโชว์โหและเช็ควับเป็นบา เห็นน้องรำวงเอวองแหวกว่ายไปมา แช่มช้อยเลยนะ ควันใต้หนุ่มกลองเชียร์
เฮ้ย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  น้ำค้างเดือนหก น้ำค้างเดือนหกตกแล้วน้องเอ๋ยน้องแก้วเจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจำกันให้รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง
น้ำค้างที่หยาดจากฟ้า เหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครองหากพี่เสนอแล้วเธอแล้วไม่ตอบสนองน้ำค้างคงเป็นน้ำคลองผู้จองคงเป็นคู่จา
องจะกลายเป็นรังหนูเรือนหอที่รอรังอยู่จะกลายเป็นเรือนร้าง ข่าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้างคงเหมือนก้อนดินที่วางอยู่กลางท้องนา
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับวาวเหมือนแก้วพังพังแล้วบนยอดยาคา แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนา
ลำโชว์ไปที
ถึงใครจะมองไรค่าพี่อยากได้มาไว้คลอง
ใครไปแกล้งโปรดิวเซอร์ผมเนี่ย
จะสั่งของเซเว่นนะทำไมไม่คุยกันข้างล่างนะ
หิว
หิวหิว
องจะกลายเป็นรังหนูเรือนหอที่รอรังอยู่จะกลายเป็นเรือนร้าง ข่าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้างคงเหมือนก้อนดินที่วางอยู่กลางท้องนา
น้ำค้างเดือนหกตกแล้ววับวาวเหมือนแก้วพางพราว แพรวบนยอดยาคา แม่หยดน้ำค้างรักนางขอปรารถนา ถึงใครจะมองไรค่าพี่อยากได้มาไว้คลอง
สาวโสดอยู่ไหนเสียงดังๆ ยวนยาเล ยวนละมายวนยาเลจิตใจว่าเวไม่รู้จะเรไปหาใครจะซื้อเปลยวนมาสายย้อนย้อนมาให้น้องนอนละเช้าไปเย็นไป เรือบินไรยุงนะมายุงมาตาย จะคอยพ่นไฟไม่ให้ยุงบินมา ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับ
ไม่เอานะห่วงนั้นยังไม่ต้องมานะยังไม่ต้องมา ตามองตาสายตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านอุราจะแย้มเธอก็ไม่แย้ม
ไป
ยิ้มเธอก็ไม่ยิ้มได้แต่อมยิ้มแล้วมองหน้า
ยังไงจ๊ะ
ยามเมื่อเธอยิ้มมา
เฮ้ยเฮ้ย
ตาสะดุดหัวต่อ
ขอบคุณคุณพ่อรูปหล่อด้วยนะคะ
มาแล้ว
ไม่เอาห่วงนั้นยังไม่เอาไม่เอาเขาไม่ได้ให้แกหรอก
เจ้าชอบมะลิคนดีละของพี่ก็มาสวยจริงนะใช่มากระยอเดินไปไหนแล้วผู้ชายติดรอเรื่องไงไม่ยอจะให้คุณพ่อมาขอทำเมีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ ชะชะชะ
ไล่เข้าไปอีกนิดนะชิดชิดนะเข้าไปอีกหน่อย
จ้าจ้า
รำใกล้สาวน้อยอีกหน่อยแล้วคงหายเมื่อยเพลียอยากบอกรักยังไม่กล้า
ทำไม
ฝันตาไม่ยอมเขาเกลียคิดไปหัวใจละเอียดอยากหาเมียในวงรำวง
จ้าจ้า อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่ดีแล้ว
เคยสิคะ
เขาผ่านแดนเซอร์มาหมดแล้ว
งามแสงเดือนแล้วมาเยินสองลางงามไปนานและไม่เด็บอนงรำยักเอวแล้วมายักไหลรำไกลๆแล้วหัวใจงวยงงฉันรักเธอละเมอพะวงพอไปส่งละบ้านน้องเอาไหม
โอ้โห มีแดนเซอร์ส่วนตัวด้วยเหรอ
อันนี้เป็นแดนเซอร์ส่วนตัว
อ่าฮะ
น่าภาคภูมิใจเหลือเกินครับคุณพี่
เอาพักสักที
โอ้ย
แจ่มจริงนะการดางามตาจริงแม่ขวัญใจคืนนี้ฉันมีความสุขสนุกเรื่นเริงหรือไทยเป็นโสดอยู่นานไม่ไหวขอลูกสะใภ้ให้แม่สักคน
จ้าจ้า
ลูกสะใภ้โอ้โหลีลา
หาลูกสะใภ้
สักคน
สุดยอดเฮ้เฮ้เฮ้ ลีลาทั้งคนให้ทั้งคนร้องเลยขอบพระคุณค่ะ จะได้กันไหมวันนี้
แม่กลับไปก่อน ให้เขาไป
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยย่อย่อต้องลำก่อนรับรางวัล ดูลีลาด้วย เฮ้ยอ่ะ
โอ้โหหลับเยอะแล้วกันไอ้บ้า
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีและที่มีเมียแล้ว
แม่ให้เหอะเดี๋ยวโดนถีบอีก
หล่อจังและฉันแค่อยากแซวทุกมีเมียแล้วก็เหอะก็เหอะ ก็คนอะไรนะดูได้ควงได้คู่ขอบคุณค่ะ อันตอนแล้วไม่มีเมียคุมแล้วไม่ซุ่มอยู่ไหนทำไมเพิ่งเจอ
จ้าจ้า
มาแม่ละแสนคมกว่าใครละผิวพรรณออกไทยละถูกใจฉันนะเออเสียดายที่ไม่ได้เจอน่าจะแต่เธอก่อนวันทันทีนะ
ชูมือขึ้น
ลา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  น่ารักมากๆเลยค่ะ ยกไว้จ้ะเฮ้ยเฮ้ย
มาชมเขาทำไมเนี่ย
ก็คนมันน่ารักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ย่อย่อย่อ ร้องได้ช่วยร้องตามจ้ะหล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีแล้วที่มีเมียแล้ว
รับรางวัล
ถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอาอย่าเอาอย่าอย่าเคืองขอโทษสิบคำและไม่ยีไม่ยังคุณพันรยา ใจแล้วไม่ใช่ลูกแต่ละมีสิทธิ์จะฝันละมันธรรมดาของที่ละถึงเป็นกากแต่ละแม่ดินแต่ดวงแต่ดีไม่ราคาของใครไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดู ลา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  เชื่อได้เลยว่าวัยรุ่นร้องตามเพลงนี้ได้หมด
โอ้โหวัยรุ่น
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าวัยรุ่นเยอะขอบพระคุณค่ะ เฮ้ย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 
ดูที่แม่ข้ามพวกเราไปได้ยังไงวะ
หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีแล้วจะมีเมียแล้วถูกใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอาอย่าเอาอย่าอย่าเคืองขอโทษสิบคำและไม่ยีไม่ยังคุณภรรยา ใจแล้วไม่ใช่รู้แต่ละมีสิทธิ์จะฝันแล้วมันธรรมดาของที่ละถึงเป็นละกากแต่ละแม่ที่ละด่างดวงแต่ดีไม่ราคาของไรไม่เอาหรอกอาถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดดู
ขอมือทุกคนนะ
ลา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  เฮ้ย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 ย่าย่า เฮ้ย
ทำไมรองเท้าไม่เก่าเลยวะ
อย่าไปบูลลี่น้อง งานเยอะนะมึงไม่ได้ซัก
ช่วงนี้หน้าฝนโดนโคลนบ่อย
ยังไหวอยู่หรือเปล่ายังไหวอยู่หรือเปล่าเสียงมา มาด้วย
จังหวะเซิร์ฟกันบ้างครับชุดนี้
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้องแม้มีทองและใจจะแต่ง ทำแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
งานก็จริงนะน้องหอยมองก็ว่างามสมคิ้วต่อไปกับแทบทอกล้องหางตาไม่คมมันจะบาดใจชา
อยากรู้แล้วว่าบ้านอยู่ไส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนแล้วก็มีไผกอดสองแขนของอายสิสอนกอดไว้บ่ได้ไผมา ครอ ง
หอมหลายจึงแม่นแก้มนางหอมต่างจากสาวคนอื่นหากได้นวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่นก็พอได้ตื่นตามอง
เฮ้ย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 จ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเสือ
มาแล้วแม่มาแล้ว
ขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่เลยแม่เลย
สวยก็จริงนะสาวขาวก็จริงนะน้อง
โบกไปแท็กซี่เลย
จะให้เจ้าแต่ง ท่านเรามาถึงยามแลงจะพาน้องแต่งตัวเดิน
งามก็จริงนะน้องหอยมองก็ว่างามสมหิวต่อก็จะแทบกลมหางตาไม่คมมันจะบาดใจจ้า
อยากหูเราบ้านอยู่ใส ผู้ใดแล้วก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนแล้วก็มีภัยกอดสองแขนของอายสีสองกอดไว้บ่อยภัยมา
รอหลายจึงเป็นแก้มนางหอมต่างจากสาวคนอื่นหากได้นวลน้องมาประคองสักคืนเงินแสนเงินหมื่น ก็พอได้ตื่นตามอง
ยาวไปยาวไป โชว์มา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 สวยงามมากจ้ะแม่จ๋า ไหนๆก็ไหนๆแล้วจัดสามชาติกันครับ โอมเพียง